เฮ้ยน่ะเสียงต้นไม้ล้มอ่ะ อุ้ยน่ากลัวเนาะ อุ้ยมาแล้วปะ ปะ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 
สวัสดีครับพี่น้องครับ วันนี้จะไป เก็บ กระเทียม
กระเทียม
ใช่ไหมกระเทียม
เก็บกระเทียมอีกแล้วครับ
กำลังกินอยู่ฮอทดอก
โอ้
<laughs> หิว
ยังไม่ได้ไปไหนเลยหิวแล้วพี่น้องเอ้ยจะไปเก็บกระเทียมอีกแล้วมือแต่ว่ามือนี้ลมแห้งบ่ลูกละ
หนาวนึง
หนาวมากแล้วลูกไม่เอาเสื้อไปเนาะใส่เสื้อหนึ่งอัน เสื้อมีเอามาสองตัวหรือเปล่าคะ ไหนดูสิแซ่บบ่น่ะ
อ่ะ
แซ่บบ่ครับ
แซ่บมากครับ
คือบ่เอิ้นพี่น้องเนี่ยครับ
พี่น้องครับมากินน้ำไม่ทานด้วยครับ
<laughs> ยังไม่ได้ไปใส่พี่น้องกินข้าวกินมื้อเช้านี่กินข้าวกับหยังกับขั่วไข่ใส่ใบกระเทียมแม่นบ่ ไอ้ด้าชอบกินใบกระเทียมบอกพี่น้องเนี่ยกินหลายหลาย
กินหลายหลาย
จากใบมันสาวเป็นสิบสิบเพิ่นมั้งเนาะ เขาชอบพี่น้องเขาชอบ ไป กินอิ่มแล้วก็ไปต่อนะลูกเนาะ
โอเค
แน่ๆนั้นไปใส่ไอ้ของเวลาเราไปซื้ออาหาร อุ้ยลมแรงมาก ป๊าดมื้อนี้ ลมแห้งแห้งหนาวเย็นมื้อนี้ ป๊าดอากาศเปลี่ยนไวคักไวเนี่ย อุ้ยหนาวหนาวหนาว ต้องวิ่ง ฝนตกน้ำหงถนนเต็มหมดเลยพี่น้องพุ่นน่ะ ลมแรงลมแรง มื้อนี้บ่มีผู้ใดมาทกปลาเลยพี่น้อง ทกเบ็ดพุ่นน่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นลมมันแห้ง บ่มีผู้ใดมาเลยมื้อนี้ พี่น้องอาทิตย์ที่แล้วคนมาทกเบ็ดเต็มนะมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้บ่มีรถจักคัน <laughs> มีรถ พ่อไอดากับ แม่ไอดากับน้องไอดาแค่นั้นเอง ลมมันแห้งพี่น้องนะ โอ้ยเย็นเย็น เย็นอีหลีพี่น้อง อากาศคือว่าเปลี่ยนไวค่ะไวเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วยัง อุ่นดี มามื้อนี้หนาว เย็นทั้งลม เบิ่งพี่น้อง เขียวไปเบิดเลยพุ่นน่ะแมนเบิดพุ่น ป๊าดมันงามคักงามแต่มาหานี่ พี่น้อง เบิ่ง งามคักงามแน่พุ่นน่ะ พุ่นน่ะแมนเบิดเลยเด้พี่น้องพุ่น พุ่นน่ะ เขียวเต็มเลยบัดนี้ งามคักงามแน่
Jdem na to? Se v Německu bude. Kinder čokoláda. Haribo. Haribo.
วันนี้ใหญ่อีกแล้วต้า ต้นใหญ่แล้ว
Hrozně vzácný jídla, naposledy to měla ráda pár, to bylo dávno. มีดมีไหม
ฮะ
ที่ตะกร้าเรามีดมีไหม
มีด
เราไม่มีมีด
ไม่มีค่ะ
No prčíc. Mám radši růž. Protože to bude škoda. Krás. A to je bolest peklo. Počkej, já mám malá bunda jak pras. Co si to vybíráš sám?
ต้นไม้โฟดาวใช่ไหม ได้ยินเสียงอยู่ ถ้ามันแห้งๆมันก็โฟดาวแล้ว
Ne, to nikdo kácí. Kácí.
เป็นมันเปียกเลยลมแรง
เยอะ เราเก็บไวๆเข้ารีบเก็บแล้วก็ไป
คุณยิงอะไรวิ่งไปที่แม่น้ำเหรอ
เยอะๆ
Ach jo. Ach jo, tak sorry, no. Prostě. Radost.
Nebaví tě to už teď?
Už ne, jako ten šest. Teďka si myslím, že to tak není, že ho musím Ale fakt? No, tak nic. Nic.
วิธีเก็บแม่ดาสิเก็บแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันนี่ลมแฮงแล้วก็ เป็นตาย้านต้นไม้พี่น้องดังวุดวัดวุดวัดเนี่ย นี่แหละสิฟ้าวเก็บฟ้าวกลับไปพี่น้อง ลมมันแฮงสำพอบ่มีคน มาเพราะว่า ไอ้ฝนตกดินเปียก ต้นไม้มันก็สิ อันตรายนำต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะแม่ดาก็สิฟ้าวเก็บฟ้าวกลับแล้วพี่น้องจ๋า เว้ยน่ะเสียงต้นไม้ล้มอ่ะ อุ้ยน่ากลัวเนาะ ว้ายพี่น้อง แม่ดาก็ย้านได้ปะเนี่ย ได้ยินเสียงต้นไม้ล้มบ่พุ่นนี่ไกลๆพุ่นล่ะแต่ว่า มันเป็นตาย้านพี่น้องเด้อแม่ดาสิฟ้าวกลับละ พุ่นน่ะพี่น้องกำลังงามแม่ดาก็สิฟ้าวเก็บเอาเก็บเอากันเด้อพี่น้องเด้อต้นไม้มันสิล้มทับ <laughs> ย้านพี่น้อง
เสียงซอปิด
นี่มาแล้วปะ ไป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  พี่น้องได้เต็มกระตาพอดีพอแล้วพี่น้อง ย่านย่านย่านพี่น้องต้นไม้ล้มหุ่นวันฟุนฟันเลย ไม่ได้สิกลับบ้านแล้วเด้อจ้า บ่ไหวแล้วพี่น้อง เป็นตาย่านคัก
Kdyby jsme tam šli, kdyby jsme ušli,
ไปไป ไป
tak by na nás spadla takhle tahle
ไปไปกลับ
velká
น่ากลัว พอไป
น่ากลัว
น่ากลัวน่ากลัว
พี่น้อง
พี่น้องบอกพี่
มันมีสองอันนั้นสองตัว
โละต้นไม้
ต้นไม้มัน
มันล้ม
เห็นไหมเห็นไหม
มันล้มแล้วหนึ่งสองสามอันแล้ว
มันล้ม
ย่านพี่น้องบ่ได้ดอกมือ
ที่นั่นมันมีอีกหนึ่งที่นั่นตกแล้วก็ที่นี่สอง
เหรอ นี่ได้แค่นี้ก็พอแล้วปะ น่ากลัวเนาะตาเนาะ
ตาย
อุ้ย
Dobrý pocit.
หัวใจฉันเต้นตึกๆเลยนะ
อืม
พี่น้องเบื้องปลายต้นไม้ด้วยนะ
Calm down.
วิ่งไวๆให้มันออกจากถนน โอ้ยพี่น้อง เฮ้ย <laughs> น่ากลัวมากเลยไม่เอาแล้ว โอ้ย ว้ายพี่น้อง
Stop, stop.
แล่นบักยังคักออกจากป่า โอ้ย น่ากลัวมาก เห็นไหมเห็นไหม
ใช่สิ
นี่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 ดูนี่น่ากลัวนี่แบบเนี้ย ฮะ
มันไม่ใครรู้
ไม่มีใครเขียนว่าลมแรงเลยเหรอ
Ale tady je jediný člověk.
ถึงว่าไม่มีใครมา ฟิชชิ่งไม่มีใครมาตกปลาเลยเห็นไหมเงียบไม่มี คนไม่มีจักรยานไม่มีรถ
มีจักรยาน
โอ้มีฉันเห็นมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงนั้นอีกหนึ่ง เป็นยังไง ไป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  ใช่ไม่ต้องเก็บแล้วอันตราย โอ้ย พี่น้อง เป็นตาย้านค่ะเป็นตาย้านเนี่ย มันพอปลาเงียบค่ะ คนมากแล้วก็กลับ ลมมันแห้งพี่น้อง เนี่ยพี่น้องในป่านี่มันมีต้นไม้แบบนี้เลยเด้พี่น้อง นี่ ถ้าลมมาแห้งมันก็ เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยบงป่าเนี่ยมัน มีแต่ต้นไม้ แลนออกป่าแถบบ่ทันพี่น้องจ๋า โอ้ยแม่ดาไม่เคยเห็นจักเทีย เคยเห็นเป็นครั้งแรกที่ลมแห้งค่ะเป็นนี่ต้นไม้ล้ม สามต้นสี่ต้นเลยพี่น้อง โอ้ย มอเตอร์ไซค์มาถกเบ็ดพี่น้องเก็บกระทันหัน ว่าจากลมจากฝนแห้งคักแห้งแน่ นะ ตำรวจก็เข้ามาพี่น้องเพราะว่า นั่นลมแห้งรถตำรวจ รถตำรวจเข้ามาพี่น้อง เขามาสำรวจป่าพร้อม เอ้ย สวัสดีค่ะพี่น้องฮอดบ้านเรียบร้อยอาบน้ำสระผมพี่น้อง โอ้ยไม่ได้ขวได้ฮอดบ้านแล้วแลนหนีลมพี่น้องเอ้ยลมแห้งคักแห้งแน่ อันกระเทียมกะงามงามพี่น้องกำลัง เก็บง่ายกำลังงามกำลังมื้อนี้ออกดอกเบิดสุดต้นเลยเด้พี่น้อง ดอกเพิ่นเริ่มออกเลยฮะ คือจังเขากำลังสิออกห่วงแหละพี่น้องม่านอุ้งลุงอิงลิงทุกต้นแหละ บางต้นก็โพแล้ว แต่ว่ายังอ่อนอยู่คือเก่าพี่น้องอ่อนอ้วนรัวเลย แม่ด่าเราว่าสิไปเก็บเอามาคั่นส้มคักๆพี่น้อง ไปเห็นปลา กระเทียมแล้วโอ้ยพากันมีความสุขมันพากันฮ้องว่าสั่นว่าอุ้ยต้นใหญ่แล้วว่าสั่นสิเก็บเอาคักๆไว้ด่าว่าไปเก็บเอาคักๆโลดว่าสั่น เก็บไปเก็บมาเนี่ยไข่เนี่ยก็สิได้เต็มกระตาแล้วพี่น้องลมว่อยๆมา เริ่มแห้งขึ้นเรื่อยลมจนต้นไม้ล้มดังหึมหำหึมหำเป็นตาย้านเป็นตาย้านพี่น้องแม่ดาก็ย้าน พอไอ้ดาว่าฮือมันล้มสองต้นสามต้นแล้วไปไปไปว่าซั่นเพิ่นว่า เจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาฟ้าดินเพิ่นเตือนแล้วเด้อว่าซั่น <laughs> ก็เลยพากันแล่นว่าซั่นพี่น้องแล่นออกมา ตอนแล่นออกมาลมมันแห้งคักแม่พี่น้องย้านมันล้มหม่องเฮายืนอยู่เสียคือสิเป็นตาย้านคักไอ้คือสิเป็นตาหน่ายแท้น้อซั่นดอก พอไอ้ดาก็เลยพากลับบ้านพี่น้องได้มากะตาหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ยแม่ดาสั้นคักสั้นแน่มาอยู่นี่ตรงว่า10ก็ได้ปีแล้วเนี่ย13เข้า14ปีเนาะย่างเข้า14ปีแล้วมั้ง บ่เคยเห็นจักเทียพี่น้องบ่เคยเห็นต้นไม้ล้มจังซี่จักเทียน่ะย้านว่าซั่นเคยเห็นอยู่ลมแห้งแม่ดาเคยเห็นก็ย้านอยู่ แต่ว่าบ่เคยเห็นต้นไม้ล้มต่อหน้าต่อตาจังซี่นะพี่น้องคุมหำคุมหำลงอุ้ย แม่ดาย่านคักย่านเนี่ยเลยได้แค่นี้พี่น้อง แค่นี้แม่ดาก็สิบ่ได้คั่นส้มดอกก็สิลวก ลวกสู้น้องไอดากินน้องไอดามากมากินลวก อ่อนๆรัวๆซะแหละพี่น้องเพิ่นว่าหวาน หวานดีค่ะกินกับข้าวกินทุกอย่างเป็นคือแม่ แต่ว่าพ่อเนี่ยเลือกกินจักหน่อยอยู่ แต่ก็กินง่ายคือกันนั่นแหละแต่ว่าอันลวกจังซี่เพิ่นบ่กินบ่น้องไอดาเพิ่นกินไป ขัวใส่ไข่หรือกินกับขนมปังไปจั่งซั้นพี่น้อง น้องไอดาเพิ่นแม่ลวกจังซี่เพิ่นม่วนใส่ม่วนใส่เลยเด้พี่น้องเพิ่นแซ่บเพิ่นว่ามันอ่อนเนาะ มันอ่อนอัวๆซะล่ะ นี่มันมันจังซี่มันดอกเพิ่นทั้งนั้นแหละพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย แม่ดาก็แล่นออกกำลังกายบักเศร้าหาบๆเลยพี่น้องแล่นหนี <laughs> แล่นหนีลมกับต้นไม้ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยล้าง กระเทียมเรียบร้อยแล้วก็ไปอาบน้ำเอ้ยล้างกระเทียมเรียบร้อยแล้วพี่น้องแม่ดาก็ไปอาบน้ำสระผมมาเรียบร้อยบัดนี้ก็สิไปเฮ็ดแนว สิไปตำซั่วข้าวปุ้นกินพี่น้องกับกระเทียมสดๆแล้วนั่นก็สิลวกลวกสู้น้องไอดากิน ไปพี่น้องแม่ดาสิพาไปตำซั่วข้าวปุ้นซั่วตำเอยซั่วตำแตงนะพี่น้องเนาะแซ่บๆนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาได้ขวัญเอ้ยหอดบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยย่านคักย่านเนี่ย งามงามพี่น้องกำลังอุ้มท้องเบิดทุกต้นเลย อาทิตย์หน้ากระดอกเพิ่นก็สิโผล่ขึ้นนะก็สิเริ่มแก่แล้วบัดนี้พี่น้อง พี่สาวแม่ดาเห็นมันว่าเก็บมาแน่เก็บในมันมาให้ปลูกแน่พุ่นนะ คือเป็นตาแซ่บแต่ว่าสั่นแซ่บแซ่บอีหลี หันกินอ่อนๆจังสิแซ่บคักแซ่บแน่ จักว่าสิได้บ่บุในมันจะไปอยู่ไสบุแม่ดาสิไปหาไสบุ จัก ยามใดมันสินั่นเดี๋ยวไปจอบเบิ่งอยู่พี่น้องสิไปเอาในมันไปให้พี่สาวจักน้อยเพิ่นอยากไปลองปลูกเบิ่ง ไปพี่น้องตำซั่วกันเด้อจ้า เสร็จเรียบร้อยพี่น้องจ้าได้กุ้งอยู่ในช่องฟิตมาพี่น้อง ใส่กุ้งพร้อมกระเทียมสดๆกับไอ้ก้านไอ้นี่พี่น้องก้านสลาลี่ขึ้นช่ายฝรั่งไหมพี่น้องกรอบๆแซ่บๆนำกันเด้อจ้าพี่น้องพุ่นน่ะ ลมยังแห้งอยู่เด้อพี่น้องขนาดไอ้ ตอนแลงแล้วนี่พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ลมพัดใบไม้วือๆอยู่ คลิปนี้แม่แดกก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามและสนับสนุน ช่องแม่ไอด้า Channel ขอบคุณหลายๆด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยจ้า
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start?